สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมา เริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกของสโมสรแมนยูเรานะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโทนี่ โครสนะครับ ซึ่งเป็น นักเตะที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายมา ร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเดวิดมอยนะครับถ้าเราจำกันได้ดีเนี่ยข่าวแรงมากในช่วงนั้นนะที่แมนยูเกือบที่จะได้โทนี่ โครสแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าอะไรนะครับ แล้วก็ ข่าวนั้นเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าโทนี่ โครสเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ โครสเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็ทราบมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก่อนที่เดวิดมอยเนี่ยจะมีการบอกว่า ทางแมนยูเนี่ยให้ความสนใจในตัวเขานะครับ แล้วก็พอเขาได้รับทราบเนี่ยเดวิดมอยเข้ามาเป็นกุนซือของแมนยูเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยอีกรอบหนึ่งเรื่องของความเป็นไปได้ เรื่องของการเจรจาการคว้าตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีม ซึ่งการเจรจาเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีมากครับ วิเศษมากๆเดวิดมอยเป็นคนที่นิสัยดีครับโทนี่โครสบอกเลยนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโครสบอกว่าเขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเดวิดมอยเกี่ยวกับ แผนการโครงสร้างต่างๆของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุยเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ แล้วก็มีการยกระดับความสนใจเพิ่มขึ้นนะมีการคุยกันไปในเรื่องของการที่ถ้าเกิดเอาครอบครัวมาอยู่ที่นั่นที่เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับคือคุยจินตนาการไปไกลแล้วนะครับว่าการไปอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีความสุขแค่ไหนวาดฝันไว้เยอะแยะมากมายนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ พอคุยกันในรอบหลังๆเนี่ยก็ได้มีการตกลงพูดคุยกันว่า เจ้าตัวเนี่ยจะย้ายไปแมนยูนะครับซึ่งมันเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วแหละมีการตกลงปากเปล่ากันไว้ว่าเนี่ยผมจะย้ายไปแมนยูแน่นอนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายมันก็ล่มกันไปแล้วก็จริงๆมีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะก็คือโค้ชบอกว่ามันเหลือแค่การมองหาที่พักในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากเลยคือหาได้ปุ๊บแล้วก็รอเอกสารรอเซ็นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็แป๊กกันไปแมนยูก็ไม่ได้ตัวทางโทนี่โครสนะครับแล้วก็ณปัจจุบันจะให้โทนี่โครสเนี่ยย้ายมาแมนยูมันก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับนะว่าอายุเริ่มมากแล้วนะครับการจะมาเล่นให้กับแมนยูก็ไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมนะครับ ก็สรุปแล้วเป็นเรื่องจริงนะครับที่มีข่าวกันออกมาก่อนหน้านั้นหรือว่าเดวิดมอยก็เคยพูดเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับเน้นย้ำเรื่องนี้หลายรอบนะครับว่าแมนยูในยุคของเขาเนี่ย เคยเกือบได้โทนี่โครสจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็มีเหตุผลต่างๆนานาที่เราได้ยินกันนั่นแหละนะครับนะโอเค นี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ในเรื่องของการมาของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับซึ่งตามรายงานจากเทเลกราฟมีการระบุกันออกมากันว่าเอริกเทนฮากเตรียมมองหาเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายรายใหม่ หวังว่าจะมีการเรียกความมั่นใจหรือว่าเอามาเป็นตัวที่คอยสอดแทรกแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับเอามากระตุ้นแม็กไวร์หน่อยเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยไม่มีคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันนะครับก็เอาหาคนมากระตุ้นแม็กไวร์ให้มันมีความกระตือรือร้นอะไรประมาณนั้นครับซึ่งตามรายงานเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยวางแผนที่จะปรับทัพครั้งใหญ่ ในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายเยอะพอสมควร ซึ่งในตำแหน่งที่เทนฮากมองว่าต้องเสริมก็คือเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ทางเทนฮากก็ไม่มีแผนที่จะปล่อยตัว แฮร์รี่แม็กไวร์ออกจากทีมอีกด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะช่วยผลักดันให้แฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเป้าหมายที่ว่ากันว่าแมนยูให้ความสนใจทางเอริกเทนฮากให้ความสนใจเนี่ยก็คือเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับในรายของชูกุนเด้ของซีบีย่าแล้วก็เปาตอเรส ของทางบียาร์เรอัลนะครับแล้วก็ยังมียอสโกกวาดิโอของทางเอเบไลซิกอีกด้วยเป็น3ตัวเลือกที่เทนฮากแล้วก็ Manchester United เนี่ยกำลัง list เป้าหมาย3รายนี้เป็นตัวหลักอยู่นะครับในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ส่วนในรายของแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับมีการระบุจากเทเลกราฟเช่นเดียวกันว่าเทนฮากเนี่ยยังชั่งใจว่าจะเก็บแรดฟอร์ดหรือว่าจะปล่อยแรดฟอร์ดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่านักเตะรายนี้ถือว่าเป็นนักเตะ จากอะคาเดมี่แล้วก็มีความเป็น Manchester United แบบ 100% นะครับเป็นนักเตะท้องถิ่นอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็มีการมองว่ายังมีแฟนบอลอีกจำนวนไม่น้อยครับที่อยากให้แรดฟอร์ดเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปแต่อันดับแรกนักเตะเนี่ยก็คือแรดฟอร์ดเนี่ยต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้เสียก่อนนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจกันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งอีกกระแสหนึ่งเนี่ยนะฮะที่มีรายงานกันออกมาเนี่ยก็รายงานคล้ายๆกับเทเลกราฟนะครับบอกว่าทางมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยก็ยังไม่ได้เร่งรีบที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยจะรอการเข้าพูดคุยกับเอริกเทนฮาก ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ยเลือกย้ายออกจริงๆเนี่ยมันก็มีปลายทางอยู่ที่เป็นตัวเต็งนะณเวลานี้ตามกระแสข่าวก็คืออาร์เซนอลที่มีข่าวอย่างหนักในช่วงไม่กี่วันก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีเปแอสเชนะครับรวมถึงบาร์เซโลนาที่แสดงความสนใจมาก่อนหน้านั้นสำหรับบาร์เซโลนานะครับสำหรับในตัวของมาร์คัสแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับก็ยังมีสัญญากับแมนยูจนถึงปี 2023 แล้วก็มีออปชั่นให้กับทางสโมสรขยายสัญญาอีก 1 ปีนะครับโดยคาดกันว่าถ้าเกิดจะย้ายจริงในช่วงซัมเมอร์นี้ราคาเนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ได้นะครับนี่คือรายงานกันออกมานะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็มีบทวิเคราะห์จากมิลเลอร์นะครับ มิลเลอร์เนี่ยได้มีการวิเคราะห์ขุมกำลังนักเตะของแมนยูครับว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้ใครควรที่จะอยู่แล้วก็ใครควรที่จะย้ายออกไปในยุคของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับเดี๋ยว เรามารับฟังกันนะครับ ซึ่งมาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกกันก่อนก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ก็คนแรกเนี่ยเป็นเดวิด เดคานะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเดวิด เดคาเนี่ยก็ได้อยู่กับทีมต่อไป 100% อยู่แล้วนะครับไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปล่อยผู้รักษาประตูรายนี้ออกจากทีมนะครับเพราะฉะนั้นไปรอดอยู่ต่อแน่นอนนะครับ คนที่2ครับก็คือดีเนสันนะครับดีเนสันเนี่ย 50-50 นะครับก็มีโอกาสทั้งอยู่แล้วก็ย้ายนะครับอยู่ที่นักเตะแต่ว่าถ้าให้เลือกได้เนี่ยก็มีโอกาสอยู่ต่อไปอย่างแน่นอนครับแต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยนะครับผมอาจจะมองแตกต่างหน่อยนะครับผมมองว่าดีเนสันเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมมากกว่าเพราะว่าทางดีเนสันเนี่ยชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าเขาต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นตลาดเปิดครั้งใหญ่เนี่ยนะฮะก็อาศัยในรอบเนี้ยในการย้ายทีมได้เขาอาจจะย้ายทีมก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของปลายทางของเขาก็คือการติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายแต่ว่าอาจจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวมากกว่านะครับส่วนแฟนผีเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับนักเตะทุกคนของแมนยูเนี่ยคิดว่าใครควรที่จะอยู่หรือว่าใครจะย้ายออกจากทีมนะครับส่วนตำแหน่งต่อมาครับเป็นตำแหน่งแนวรับเนี่ยโยงมาที่วิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับลินเดเลิฟในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีฟอร์มขึ้นลงไปบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสที่อยู่ต่อไปนะครับซึ่งผมก็มองแบบนั้นด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบตัวหลักด้วยนะผมมองว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าแมนยูก็มีข่าวเกี่ยวกับการเสริมแนวรับรายใหม่อยู่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นลินเดเลิฟอาจจะเป็นตัวหมุนเวียนกันได้ในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่ต่อนะ ส่วนรายที่มีโอกาสย้ายเนี่ยก็คือเอริกบายี่ครับเอริกบายี่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มเนี่ยไม่คงเส้นคงวานักเตะเองก็มีความต้องการที่จะหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะโดนขายออกจากทีมนะครับ ฟิลโจนก็ไม่ต่างกันเลยครับเหตุผลเดียวกันกับเอริกบายี่ครับมิลเลอร์ก็วิเคราะห์ออกมาคล้ายๆกันเลยบอกว่ามีโอกาสโดนขายออกจากทีมเช่นเดียวกันนะครับ บายี่ฟิลโจนเนี่ยมีโอกาสสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้ผมก็คิดเห็นแบบเดียวกันเหมือนกันนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับอาจจะมีฟอร์มแกว่งไปในช่วงซีซั่นนี้ครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็มีโอกาสอยู่กับทีมต่อไป ซึ่งก็มีข่าวมาเหมือนกันว่าอีริกเทนฮากก็พร้อมให้โอกาสแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่กับทีมต่อไปด้วยให้งัดฟอร์มเก่งขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดยังงัดฟอร์มเก่งไม่ได้ซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยก็ต้องพิจารณากันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของการปล่อยตัวนะครับแต่ว่าในช่วงซีซั่นหน้าผมว่ามีโอกาสอยู่ต่อนะครับหรือว่าซัมเมอร์เนี่ยไม่น่าจะย้ายนะครับ ในรายของราฟาเอล วารานเนี่ยก็มีโอกาสอยู่สูงอยู่แล้วนะครับผลงานภาพรวมก็ถือว่าเป็นแนวรับที่พึ่งพาได้ที่สุดนะครับอาจจะมีช่วงที่ฟอร์มแกว่งไปบ้างบางเกมนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บไปบ้างก็ตามแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยเรื่องของคลาสของวารานเนี่ยก็สามารถเป็นตัวสำคัญในแนวรับของแมนยูได้ในยุคของเทนฮากนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่สูงอยู่แล้ว แล้วก็รายต่อมาเนี่ยนะครับเป็นเดียโก้ดัลโลนะครับนักเตะรายเนี่ยผมมองว่าก็มีโอกาสอยู่ครับเพิ่งมาได้รับโอกาสแบบจริงจังในยุคของราฟ รังนิกนะฮะแล้วก็ผลงานอาจจะมีขึ้นลงไปบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยได้อยู่ต่อแล้วก็อาจจะมองว่าไม่ได้เป็นแบบตัวหลักซะทีเดียวนะไม่ได้เป็นตัวจริงนะอาจจะเป็นตัวหมุนเวียนซะมากกว่าสำหรับเดียโก้ดาโลนะครับส่วนในรายของลุคชอเนี่ยก็มีโอกาสอยู่ต่ออยู่แล้วนะครับอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างนะครับในช่วงซีซั่นนี้หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าเกิดเจ้าตัวฟิต 100% เนี่ยก็มีดีพอเป็นตัวจริงแหละเพราะฉะนั้นก็อยู่ต่อนะครับ ส่วนในรายแบ็กซ้ายที่มีโอกาสย้ายเนี่ยกลับเป็นในรายของอเล็กเตลิสนะครับที่ก็ผลงานไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเข้าตาแฟนผีรวมทั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยนะครับก็มีโอกาสย้ายทีมสูงเหมือนกันนะครับสำหรับอเล็กเตลิสนะฮะซึ่งแมนยูก็เพิ่งมีข่าวด้วยนะครับในการหาแบ็กซ้ายรายใหม่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยอเล็กเตลิสก็ไม่น่าจะรอดนะครับส่วนในรายของเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยก็มีโอกาสอยู่ต่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะโดนปล่อยแบบยืมตัวอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่โดนปล่อยยืมตัวเนี่ยก็ต้องรอดูกันนะว่าแบ็กซ้ายเนี่ยจะมีสล็อตว่างหรือเปล่าให้มีการผลักดันเบรนดอนวิลเลียมขึ้นมาใช้งานเพราะว่าวิลเลียมเนี่ยโดนปล่อยให้กับนอริชยืมตัวใช้งานเนี่ยก็เก็บเลเวลได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับมันอยู่ในช่วงที่สุกงอมแล้วก็พร้อมใช้งานแหละแต่ว่า เอามาใช้เนี่ยมันจะดีไหมในระดับไหนก็รอติดตามกันนะครับผมว่าอยู่ต่อแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนปล่อยยืมตัวไม่ก็ อาจจะโดนดันขึ้นมาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รายสุดท้ายเกี่ยวกับแนวรับก็คืออารอน วันบิซาก้าผลงานในช่วงซีซั่นนี้ก็เห็นกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมช่วงเนี้ยข่าวย้ายทีมของวันบิซาก้าหนักด้วยนะครับก็อาจจะยอมปล่อยในราคาที่เหมาะสมแหละนะครับหรืออาจจะย้ายแบบยืมตัวนะในมุมมองผมนะครับเพราะว่ามันมีกระแสข่าวเรื่องของการย้ายแบบยืมตัวอยู่พอดีนะครับ ขณะที่ตำแหน่งต่อมาเนี่ยก็เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับโยงไปที่ในรายของปอบ็อกบาครับป็อกบาเนี่ยไปแน่อยู่แล้วนะครับก็สัญญาจะหมดแล้วนะครับยังไงก็ไปถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาก็ตามว่า ทางเอริกเทนฮากเตรียมเข้าพูดคุยก่อนตัดสินใจนะครับก็ยังไงดูแล้วเนี่ยไปสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็รายต่อมาเนี่ยมิลเลอร์เนี่ยมองว่าฮวนมาต้ามีโอกาสอยู่ต่อนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นตัวจริงแล้วก็อาจจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าเกิดสโมสรรั้งให้อยู่ต่อเนี่ยก็มีโอกาสที่ฮวนมาต้าอยู่ต่อนะครับนี่คือเหตุผลจากมิลเลอร์นะแต่ผมมองว่าดูแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไปนะครับฮวนมาต้าก็อาจจะกลับไปลีกสเปนแหละเพราะว่ามีข่าวหนักอยู่นะครับ คือมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายแล้วแหละนะครับใครที่อายุเริ่มมากหรือว่าใครที่หมดสัญญาก็ต้องไปนะฮะถ้าเกิดแบบมารั้งไว้แบบนี้การเปลี่ยนถ่ายนักเตะมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับมันก็ยังวนเวียนอยู่แบบเดิมๆนะ ฮวนมาต้าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะไปนะครับแต่ว่ามิลเลอร์มองว่าน่าจะอยู่นะครับ ส่วนในรายของลินการ์ดเนี่ยนะฮะลินการ์ดก็ปล่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสัญญาหมดแล้วนะฮะไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรมากมายส่วนรายต่อมาเนี่ยก็คืออันเดสเปร่าครับคืออันเดสเปร่าเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงอยู่แล้วมีโอกาสโดนขายทิ้งอยู่แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวมาว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็อยากร่วมงานกับอันเดสเปร่าก่อนอยากลองใช้เปร่าดูก่อนในช่วง pre-season นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดนะ ส่วนในรายของเฟร็ดเนี่ยนะครับก็ถูกมองว่าน่าจะมีโอกาสอยู่ทีมต่อไปนะครับ ซึ่งอาจจะมีฟอร์มขึ้นลงไปบ้างแหละแต่ว่ายังพอที่จะไปไหวอะไรประมาณนั้นครับถึงขั้นที่ผมมองว่าน่าจะเป็นตัว rotation ได้ถ้าเกิดแมนยูได้มิดฟิลด์รายใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ในรายของบรูโน่ไม่ต้องพูดเยอะครับมีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปอยู่แล้วมาติดก็มีโอกาสออกไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวยืนยันชัดเจนเองนะครับ ตอนนี้ฟาเดเบกนะครับศิษย์เก่าของเอริกเทนฮาก มีโอกาสอยู่ทีมต่อไปอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมายังปรับตัวไม่ได้ก็ตามนะครับแล้วก็รายสุดท้ายเนี่ยก็คือสกอตต์แม็กโทเมเน่ครับซึ่งสกอตต์แม็กโทเมเน่เนี่ยก็โดนมองจากมิลเลอร์เนี่ยมองว่าเป็นนักเตะพลังหนุ่มนะครับมีความทุ่มเทนะฮะซึ่งผลงานที่ผ่านมาอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงไปบ้างพร้อมๆกับเฟสนั่นแหละแล้วก็มีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอันนี้คือผมมองแบบเดียวกันเลยก็คือมีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปแต่ถึงขั้นเป็นตัวจริงทุกเกมไหมก็คงไม่ใช่นะครับแล้วก็ในตำแหน่งต่อมาครับก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าครับ ก็คนแรกเนี่ยเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโรนัลโดเนี่ยตามข้อมูลจากมิลเลอร์เนี่ยเขาได้วิเคราะห์กันออกมาครับก็คืออาจจะไม่อยู่กับทีมต่อไปนะครับคือ Manchester United เราเนี่ยไม่ได้โควต้า UCL นะครับทำให้พี่โดเนี่ยก็อาจจะแยกทางก็ได้อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะไม่อยู่ในแผนการนำทีมของเอริกเทนฮากนะครับที่ต้องการสร้างทีมใหม่ ก็เลยอาจจะโดนขายออกจากทีมนะครับแต่ว่าผมมองว่า โรนัลโดน่าจะอยู่ครบสัญญานะไม่น่าจะย้ายนะครับถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ตามครับแต่ว่าศักยภาพของเขาเนี่ยผมว่ายังไปรอดกับในยุคของเทนฮากนะ ส่วนในรายของอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยนะครับก็มีโอกาสโดนขายออกจากทีมนะครับว่านักเตะก็ชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของระบบการเล่นของเทนฮากเนี่ยก็ไม่น่าจะเหมาะสมกับมาร์ซิยาลด้วยนะครับเป็นคนปรับตัวได้ค่อนข้างยากด้วยสำหรับมาร์ซิยาลก็ น่าจะโดนปล่อยกันออกไปนะครับ ในรายของแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับ มิลเลอร์มองว่ามีโอกาสอยู่ต่อผมก็มองว่ามีโอกาสอยู่ต่อเช่นเดียวกันครับถึงแม้ว่า ในช่วงซีซั่นนี้ผลงานไม่ดีนะแต่ว่า ด้วยอายุนะครับด้วยระยะเวลาการใช้งานของแรดฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสอยู่กับทีมต่อไป ก็อาจจะมาทุ่มเทในยุคของเทนฮากก็ได้นะครับคือช่วงเนี้ยเจ้าตัวขาดความมั่นใจเฉยๆนะครับถ้าเกิดเรียกความมั่นใจกลับมาได้ผมว่าก็น่าจะ work แหละในช่วงซีซั่นหน้ารอดูอีกสักซีซั่นหนึ่งนะครับ คาวานี่ไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ชัดเจนอยู่เจ้าตัวก็แสดงออกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเตรียมอำลาทีมนะครับเจดอนซานโชมีโอกาสอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเพิ่งย้ายมาด้วยแล้วก็ถือว่าผลงานเนี่ยก็ ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่ perfect นะแต่ว่าไปรอดแน่นอนเรื่องของสไตล์การเล่นก็เหมาะกับเทนฮากแน่นอนนะครับแล้วก็ แอนโทนีลองการายสุดท้ายก็อยู่รอดแน่นอนนะครับนะเป็นดาวรุ่งแล้วก็ใช้งานได้อีกแบบระยะยาวแล้วก็สไตล์การเล่นก็เหมาะสมกับเอริกเทนฮากอีกด้วยนะครับ โอเคนี่คือบทวิเคราะห์นะครับจากมิลเลอร์ที่มีการวิเคราะห์ขุมกำลังภาพรวมในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปนะครับว่า ใครจะโดนขายทิ้งหรือว่าใครจะ โดนรั้งให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับโอเคครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ